เมื่อกี้เราเรียนรู้เรื่อง curve กันไปแล้ว อ่า ต่อมาเราจะมาดูเรื่องของ Surface กันบ้าง Surface นะครับ ตรงนี้ ให้เราลอง add วัตถุประเภท Surface เข้ามา สมมุติ สมมุติผมจะใช้ตัว NURBS Circle อ่า ลอง add NURBS Circle นะครับ เออไม่ใช่ NURBS ไม่ใช่ไหมเมื่อกี้ Surface อ่าโอเค NURBS Circle แต่อยู่ใน Surface นะครับ ไม่ใช่อยู่ใน Curve NURBS Circle ทีนี้ลองไปที่มุมมอง front ก็ได้ครับ มุมมอง front นะครับ แล้วลอง duplicate ตัววงกลมนี้นะครับ ขึ้นไปในแนวแกน Z ขึ้นมา อ่า ตอนนี้เรามีเรามีตัว Circle สองอันแล้ว แล้วคราวนี้นะครับ ลองขยายตัว Circle อันที่อยู่ด้านบนให้ใหญ่ขึ้น เล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลอง duplicate อันล่างสุดขึ้นไปอีกอันนึงนะครับ duplicate อันไหนก็ได้ครับให้มันขึ้นฟอร์มรูปลักษณะที่คล้ายๆประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว duplicate ขึ้นมาอีก แล้วย่อให้เล็กลง duplicate อ่าให้มันได้ประมาณนี้ก็ได้ครับ ประมาณนี้ หรือยังไงก็ได้ครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแน่นเป๊ะก็ได้ครับ เสร็จแล้วให้เราเลือก เลือกทุกชิ้นนะครับที่เราสร้างขึ้นมา อ่าเลือกทุกชิ้นที่เราสร้างขึ้นมา เสร็จแล้วจอยมันเข้าด้วยกัน กด Ctrl J นะครับ Ctrl J จอยเข้าด้วยกัน ตัวนี้เป็นวัตถุประเภท Surface นะครับ เสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่ Edit Mode เข้าไปที่ Edit Mode แล้วก็เลือกทุกจุดนะครับ เลือกทุกจุดเลย หรือถ้าใครยังไม่เลือกก็กด A นะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้ว Fill กด F อ่า นี่นะครับ เราก็จะได้เป็นแจกันเล็กๆของเราอ่าเป็นวิธีการขึ้นอีกแบบหนึ่งเมื่อวานเราเราขึ้นไปแบบหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ แบบใช้ modifier ชื่อ screw ใช่ไหมครับอ่านั้นเป็น mesh modeling อันนี้เราขึ้นด้วยอ่า surface ขึ้นด้วย surface นะครับ แจกันเรามันไม่มีตูด นะครับเราก็ เราก็อย่างนี้นะครับ เลือก เลือกจุดที่เป็นอะไรนะ อยู่ที่ฐานมันนะครับ
อยู่ที่ตูด
อ่าอยู่ที่ตูด
แล้วเราก็ใช้อิทธิอะไรนะมัน
แล้วก็ extrude
อ่าเราใช้พลังอำนาจของ
อ่า
extrude
อ่า แล้วก็ extrude ที่ตูดแจกันนะครับ extrude ออกมา แล้วก็กด S เพื่อ scale เข้าไป นะครับ
เอามันมันมัน make surface ได้ กด S เลย
เหมือนผมลองแล้วว่ามันไม่ได้ นะ
น่าจะเป็น
อ่า
เชื่อมจุด
extrude ออกมาแล้วก็สเกลมันเข้าไปนะครับ แล้วมันแล้วเราจะปิดยังไง
อ๋อลืมไปใช่จริงๆ NURBS อ่ะมันจะมีข้อเสียตรงนี้แหละ
มันต้องมีสิ
มันจะมีจุดหนึ่งเป็นรู
มีไหมฟิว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  อ่ะอ่ะ ใส่เสียง ยาก อ๋อมันเอาขึ้นไปข้างบน
อื่นเช่น มันพอใจแล้ว
รู้สึกว่าจำได้ว่า NURBS มันจะต้องมีจุดหนึ่งเป็นรูอยู่ที่หนึ่ง
อ่ะยังไงเอ่ย ไม่เหมือนเดิมเลย ฟิวไม่ได้ นี่
ใช่ใช่มันจะมีจุดหนึ่งเป็นรูเสมอ NURBS อ่ะ
มันก็กด S ใช่
อ่ะ ถูกแล้ว
เขาเรียกเขาเรียกเป็นการแก้ปัญหาแบบนาโน
เออ แล้วแก้ปัญหาขนาดนาโนใช่ไหมครับ
นาโนเลยทีเดียว
อ่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันดีกว่านี้นะครับ เราก็ extrude เข้าไปเล็กๆนะครับ มันก็จะเป็นรูที่เรามองไม่เห็น
มันมันนานมาแล้วนะมันน่าจะมี
ใครจะแปลงเป็น polygon เอ้ยแปลงเป็นเป็น mesh นะครับ ก็ไปที่ Object Mode แล้วกด Alternate C แล้วก็ Mesh from Curve Method Search Text
ซีใช่ไหม